What's going on?
Go in your room and lock your door.
And then their bodies, they disappeared.
Nobody in there.
That's not possible! I saw what happened! We all saw what happened!
This doesn't make any sense.
สวัสดีเพื่อนๆค่ะ วันนี้เราก็มีหนังสนุกๆมาสปอยอีกแล้วค่ะ ชื่อเรื่องว่า Identity เพชฌฆาตไร้เงา หนังในปี 2003 ค่ะ เป็นเรื่องราวของคนแปลกหน้า 10 คน พร้อมด้วยความลับบางอย่างถูกนำมาพบกันในคืนที่พายุฝนกระหน่ำ ทั้งหมดต่างหนีฝนเข้ามาพักพิงที่โรงแรมโดดเดี่ยวแห่งหนึ่ง ที่อยู่ในความดูแลของพนักงานผู้ดูชอบมาพากล โดยหารู้ไม่ว่าพวกเขากำลังเผชิญหน้ากับเหตุการณ์ที่เลวร้ายที่สุดในชีวิต ความสุขสบายในโรงแรมเริ่มแปรเปลี่ยนเป็นความหวาดผวาอย่างรวดเร็ว เมื่อพวกเขาถูกฆาตกรรมอย่างสยดสยองไปทีละคน ทีละคน และเริ่มนับถอยหลังไปเรื่อยๆ ฉากได้เริ่มต้นด้วยพายุฝนกระหน่ำที่โรงแรมแห่งหนึ่ง แล้วภาพก็ตัดมาที่ครอบครัวหนึ่ง สามีอุ้มภรรยาที่เลือดโชกเข้ามาที่โรงแรม และเมื่อย้อนเหตุการณ์ก็พบว่ายางรถของพวกเขานั้นแตก เพราะรองเท้า ซึ่งเป็นรองเท้าของสาวสวยคนหนึ่งเธอทำมันหล่นกลางถนน ในขณะที่สามีกำลังซ่อมยางรถ จู่ๆก็มีรถคันหนึ่งเข้ามาชนภรรยาของเขาอย่างจัง สามีตกใจเป็นอย่างมาก ซึ่งรถคันนั้นก็มีดาราสาวนั่งคุยโทรศัพท์อยู่ ก่อนหน้านี้แบตโทรศัพท์ของเธอกำลังจะหมด เธอจึงขอให้คนขับรถหาให้ แต่คนขับรถไม่ทันได้ระวังบวกกับพายุฝนที่ตกกระหน่ำ เขาจึงมองไม่เห็นทางและได้ขับรถชนผู้หญิงคนเมื่อกี้ คนขับรถได้ลงมาก็พบว่าเธอนั้นหมดสติไปซะแล้ว เลยพยายามขอโทรศัพท์จากดาราสาวในรถของเขา แต่หล่อนไม่ให้ เขาจึงเอาเหล็กฟาดลงบนกระจกเปรี้ยง และยื้อแย่งโทรศัพท์ได้ในที่สุด แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ค่ะ เพราะว่าในมือถือไม่มีสัญญาณ พวกเขาทั้งหมดจึงขึ้นรถมาด้วยกัน และก็ได้เข้ามาที่โรงแรม สามีรีบอุ้มภรรยาและเข้าไปขอความช่วยเหลือโดยทันที แต่ด้วยฝนที่ตกหนักก็ทำให้ที่โรงแรมนั้นไม่มีสัญญาณเหมือนกัน คนขับรถจึงอาสาขับรถออกไปเพื่อตามหารถพยาบาลตามที่ผู้จัดการโรงแรมบอก ด้านดาราสาวผู้เป็นเจ้านายก็ได้เข้าพักผ่อนในโรงแรม เธอให้ทิปผู้จัดการโรงแรมเพื่อให้เขาหาห้องที่ดีที่สุดให้ในระหว่างทางคนขับรถก็ได้พบกับหญิงขายบริการสาวสวย เธอขอติดรถไปด้วยเพราะรถของเธอนั้นเสีย แต่ทางที่เขาจะไปตามหารถพยาบาลนั้นถูกตัดขาดเพราะว่าฝนตกหนัก และรถของเขาก็ติดหล่ม แต่โชคดีค่ะที่มีรถของคู่รักที่เพิ่งแต่งงานใหม่ขับมาพอดี พวกเขาจึงขอติดรถเพื่อกลับไปที่โรงแรม แต่เมื่อมาถึงโรงแรมคนขับรถบอกสถานการณ์ทั้งหมดให้ผู้จัดการโรงแรมฟัง ด้วยฝนที่ตกหนักมาก พวกเขาเลยต้องพักที่นั่น ผู้จัดการโรงแรมที่รู้ว่าสาวสวยเธอขายบริการ จึงปฏิบัติกับเธอไม่ดีเท่าไหร่นัก และภาพก็ตัดมาที่ภรรยาที่นอนจมกองเลือด สามีและลูกต่างก็นั่งเฝ้าอยู่ไม่ห่าง คนขับรถบอกสถานการณ์ให้เขาฟัง และก็ถามสามีว่านายมีเข็มกับด้ายไหม เพราะเขาจะช่วยเย็บเพื่อห้ามเลือด สามีจึงบอกไปว่าไม่มี เขาจึงเข้าไปหาเข็มกับด้ายที่โต๊ะทำงานของผู้จัดการ และเขาก็เห็นรูปภาพอยู่รูปหนึ่ง ทันใดนั้นค่ะก็มีรถตำรวจเข้ามาที่โรงแรม แจ้งว่าเขากำลังย้ายนักโทษ แต่ด้วยฝนที่ตกหนักทำให้เขาต้องค้างที่นี่ คนขับรถเดินผ่านมาเห็นจึงถามว่าวิทยุคุณใช้งานได้ไหม พอดีมีคนเจ็บอยู่ข้างใน ตำรวจบอกว่าวิทยุเสีย อุปกรณ์ทำแผลก็ไม่มี คนขับรถได้เข็มกับด้ายมาแล้ว น่าทึ่งมากที่เขาเย็บแผลเป็น คนขับรถจึงถามว่าลูกของเขาทำไมไม่ค่อยพูดเลยล่ะ ฝั่งสามีบอกว่าเขาไม่ค่อยพูดตั้งแต่ผมน่ะมาเป็นพ่อเลี้ยงของเขา หลังจากที่ตำรวจพานักโทษไปที่ห้องพักเรียบร้อยแล้ว เขาก็มาหาผู้หญิงที่บาดเจ็บ และเขาก็ได้พบกับสาวสวยบริการทั้งคู่ยืนคุยกัน ในตอนนี้ค่ะทุกคนก็เข้าไปพักผ่อนหย่อนใจในห้องตัวเอง และดูเหมือนว่าแต่ละคนก็ต่างมีความลับที่ไม่ต้องการให้ใครได้รู้ ด้านดาราสาวหลังจากที่เธอได้เก็บข้าวของและพักผ่อนตามอัธยาศัยแล้ว จู่ๆก็มีโทรศัพท์เข้า เธอจึงออกไปหาสัญญาณโทรศัพท์ แต่เธอก็ได้สังเกตเห็นบางอย่างและมีบางอย่างพุ่งเข้ามาหาเธออย่างรวดเร็ว เธอจึงนอนจมกับกองเลือด และภาพก็ตัดมาที่คนขับรถ ด้วยความที่เขาเป็นตำรวจเก่าค่ะ เขาได้ยินเหมือนเสียงบางอย่างจึงรีบออกมาดูและเขาก็เห็นต่างหูของดาราสาวผู้เป็นเจ้านาย เขาจึงเดินสำรวจและได้เข้ามาที่ห้องซักผ้าเพราะมีเสียงผิดปกติ เขาจึงเปิดเครื่องซักผ้าดูและปรากฏว่าเป็นหัวของดาราสาวค่ะ ผู้จัดการและตำรวจก็เข้ามาพอดี เขาจึงบอกว่าเขาเป็นคนขับรถให้เธอ เขาเหลือไปเห็นกุญแจในห้องหมายเลข10 คนขับรถจึงถามว่าใครพักห้องนั้น ตำรวจก็บอกว่าเป็นห้องของเขาเอง คนขับรถจึงถามต่อว่าแล้วนักโทษล่ะ ตำรวจตอบว่าผมได้แขวนเขาไว้กับชักโครก พวกเขาทั้ง3คนมองหน้ากันและรีบเข้าไปที่ห้องหมายเลข10โดยทันที เมื่อพวกเขาไปถึงก็พบว่าห้องนั้นว่างเปล่าเพราะนักโทษได้หนีออกไปซะแล้ว ฉากก็ตัดมาที่กลุ่มคนกลุ่มหนึ่งค่ะ มีทนายความมีผู้พิพากษาและหมอ ซึ่งกำลังถกเถียงกันเรื่องคดีที่กำลังจะถูกตัดสิน และภาพก็กลับมาที่โรงแรม ตอนนี้ทุกคนกำลังหวาดกลัวกับสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะเรื่องที่มีดาราถูกฆาตกรรมในโรงแรม เนื่องจากชิ้นส่วนของศพได้หายไป คนขับรถและตำรวจจึงออกตามหานักโทษ ท่ามกลางพายุที่โหมกระหน่ำ ในขณะที่ทุกคนรวมตัวกันค่ะ ตอนนี้ผู้จัดการโรงแรมก็ได้แอบเข้ามาขโมยเงินของดาราสาว ส่วนด้านคู่รักเจ้าสาวป้ายแดงเริ่มสติแตก เธอวิ่งเข้ามาในห้อง เธอเผลอพูดความจริงว่าเธอนั้นน่ะไม่ได้ท้อง และเธอก็วิ่งเข้าห้องน้ำไปเลยทำให้สามีป้ายแดงของเธอนั้นรู้สึกโกรธ และเขาก็บอกให้เธอเปิดประตูออกมาคุยกัน แต่เธอนั้นไม่ยอมเปิดแล้วเสียงก็เงียบไป เธอจึงเปิดประตูออกมาดู เธอก็เห็นเงามีด เธอตกใจจึงรีบกลับเข้าไปในห้องน้ำและพยายามหนีได้จนสำเร็จ ทุกคนรีบวิ่งมาดูก็พบว่าเจ้าบ่าวป้ายแดงได้ถูกแทงจนเสียชีวิตไปซะแล้ว ด้านนักโทษที่หนีออกมาเขาได้วิ่งมาจนถึงที่แห่งหนึ่งและเขาก็ถูกจับได้ คนขับรถบอกให้ผู้จัดการเป็นคนเฝ้านักโทษ และบอกให้สาวขายบริการกลับไปรวมกลุ่มซะ และภาพก็ตัดมาที่ภรรยาที่บาดเจ็บสาหัสตอนนี้เธอฟื้นแล้วล่ะค่ะ สาวขายบริการคนสวยจึงบอกว่าเธอจะไปเอาของที่ห้อง เมื่อถึงห้องเธอก็รีบเก็บเงิน แล้วเธอก็ตกใจมากๆ เมื่อจู่ๆคนขับรถก็มาอยู่ใกล้ๆเธอ พวกเขาคุยกันถึงเหตุผลว่าเข้ามาทำอะไร ด้านคนขับรถ เขาก็เล่าให้ฟังว่าเขาเนี่ยเคยเป็นตำรวจ ในขณะที่เขากำลังถ่ายรูปเก็บหลักฐาน พลางคุยกับหญิงสาวขายบริการถึงงานที่เขาเคยทำ และที่เขาลาออกก็เป็นเพราะอาการป่วยของเขานั่นเอง และเขาก็ได้สังเกตเห็นกุญแจหมายเลข9ในมือ เขาพูดกับตำรวจว่ามันเหมือนการนับถอยหลัง และเขาก็เห็นผู้จัดการเดินออกมา และก็ถามว่าทำไมไม่เฝ้านักโทษล่ะ พวกเขาจึงเดินไปดูนักโทษ ปรากฏว่าเขาได้ตายเสียแล้ว และข้างๆศพค่ะก็มีกุญแจหมายเลข8ตกอยู่ ด้วยท่าทางที่กระวนกระวายของผู้จัดการ ดูเหมือนว่าตอนนี้เขาตกเป็นผู้ต้องสงสัยไปซะแล้ว เขาจึงจับสาวขายบริการเป็นตัวประกัน เธอดิ้นจนผู้จัดการโรงแรมเสียหลัก เธอจึงคว้าประตูตู้เย็น แล้วทั้งหมดก็พบกับศพแช่แข็งร่วงหล่นลงมา ทันใดนั้นผู้จัดการโรงแรมก็หนีไปขึ้นรถ และขับออกมาจะชนเด็ก ผู้เป็นพ่อจึงรีบเข้ามาช่วยลูก จนทำให้ตัวเองนั้นโดนรถชน ด้านผู้พิพากษาก็กำลังคุยกันถึงเรื่องคดีความ ที่ผู้ต้องหามีจิตที่ไม่สมประกอบ แล้วก็มีคนเข็นผู้ป่วยเข้ามา และภาพก็ตัดมาที่โรงแรมค่ะ พวกเขาได้จับผู้จัดการมัดไว้ ด้วยความกลัว เขาจึงสารภาพว่าเขาน่ะไม่ใช่ผู้จัดการ เขาเป็นเพียงนักพนันที่บังเอิญมาพบสถานที่แห่งนี้ไม่มีคนอยู่ และมีศพผู้จัดการอยู่ เขาไม่รู้ว่าผู้จัดการคนก่อนตายเพราะอะไร เขาจึงเอาศพไปแช่แข็งไว้ แล้วจึงสวมรอยเป็นผู้จัดการแทน ตอนนี้มีเพียงตำรวจที่สงสัยว่าเขาคือฆาตกร แต่คนอื่นไม่คิดอย่างนั้น เจ้าสาวป้ายแดงที่เพิ่งเสียสามีไป เธอพูดขึ้นมาว่า เธออ่านเจอว่าที่นี่เคยมีคนตายทั้งหมดเพราะอดน้ำ ตำรวจจึงเถียงกับคนขับรถและบอกเขาว่าห้ามให้ทุกคนออกจากที่นี่จนกว่าจะเช้า ในตอนนี้ทั้งห้องก็เต็มไปด้วยความเงียบ เด็กน้อยเดินออกไปหาแม่ เจ้าสาวป้ายแดงเริ่มบทสนทนาอีกครั้งว่า มีหนังเรื่องหนึ่งที่มีคนตายทีละคนทีละคน เพราะทุกคนมีความเกี่ยวข้องกัน และพวกเราก็อาจจะเป็นแบบนั้นที่ถูกให้มาที่นี่โดยบังเอิญ แล้วบทสนทนาก็เปลี่ยนไปเป็นการพูดคุยว่าแต่ละคนกำลังจะไปไหนหรืออย่างไร จู่ๆแม่ของเด็กน้อยที่บาดเจ็บสาหัสก็ตาย และเหมือนเดิมคือพบกุญแจหมายเลข6ข้างศพ พวกเขาจึงสงสัยว่ากุญแจหมายเลข7นั้นน่าจะเป็นของสามี ที่ตายไปก่อนหน้านี้ พวกเขาจึงออกไปพิสูจน์และพบกุญแจหมายเลข7ดังที่คาดการไว้ ที่ศพของเขาพวกเขาเลยตกใจเป็นอย่างมาก พวกเขาเห็นท่าไม่ดีค่ะเลยให้เจ้าสาวป้ายแดงกับเด็กรีบขึ้นรถหนีไป ทันใดนั้นเองรถที่สองคนนั้นกำลังจะขึ้นก็ระเบิดโดยทันที แต่แปลกมากที่ไม่มีร่องรอยของผู้เสียชีวิต พวกเขากลับมาที่จุดเกิดเหตุทุกจุด ก็พบว่าทั้งศพและร่องรอยการฆาตกรรมก็หายไปราวกับไม่เคยเกิดขึ้น ตอนนี้พวกเขารู้สึกทั้งสับสนและตกใจไปพร้อมๆกัน สาวขายบริการเห็นท่าไม่ดีจึงตะโกนบอกว่าฉันยอมแพ้แล้ว ฉันแค่อยากกลับบ้านกลับไปขายส้ม แล้วเธอก็ร้องไห้หนักมาก จู่ๆผู้จัดการโรงแรมก็พูดขึ้นมาว่าวันเกิดของฉันน่ะอาทิตย์หน้า และเป็นที่น่าแปลกใจค่ะเพราะทุกคนที่เหลือพวกเขาเกิดในวันเดียวกันคือวันที่10 นอกจากพวกเขาแล้วคนที่ตายไปทุกคนก็เกิดวันที่10ทุกคน พระเจ้า คนขับรถก็ได้พยายามปะติดปะต่อเรื่องราวจนหัวเสีย และมีเสียงเสียงหนึ่งค่ะอยู่ในหัวของเขา และภาพก็ตัดมาที่ชายขับรถคนเดิม ซึ่งตอนนี้เขาได้นั่งอยู่ในห้องกับเหล่าหมอนักจิตวิทยา ทนายและผู้พิพากษา เขาได้เล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนั้น หมอได้ยื่นภาพภาพหนึ่งให้เขาดู ว่าเป็นผู้ชายที่เขาถูกจับเมื่อ4 ปีที่แล้ว เขาก่อคดีฆาตกรรมอย่างทารุณ หมอจึงได้อธิบายต่อว่าเขาน่ะเป็นโรคหลายบุคลิก เขาสร้างบุคลิกที่แตกต่างกัน เพราะเจอสิ่งที่กระทบกระเทือนจิตใจ และคุณก็เป็นหนึ่งในบุคลิกของเขา ทันใดนั้นเองค่ะหมอก็ยื่นกระจกให้เอ็ดเวิร์ดคนขับรถ เขาตกใจมากเพราะภาพที่เห็นในกระจกมันไม่ใช่หน้าตาของเขา เขาร้องไห้และบอกว่าเอาหน้าตาของเขาคืนมาและปล่อยเขาออกไปสักที เขาโวยวายว่าเกิดอะไรขึ้นที่โรงแรมนั้น พวกเขาอยู่ที่ไหน หมอจึงบอกว่าพวกเขาไม่มีตัวตน พวกเขาคือตัวตนที่คุณสร้างขึ้นมา และหมอก็บอกว่ามันยากนะที่จะเข้าใจ คุณใจเย็นๆนะ และเขาขอให้บุคลิกของคนขับรถอยู่คุยกับเขาก่อน และภาพก็ตัดไปที่วันเกิดเหตุอีกครั้งค่ะ สาวขายบริการไปยังรถของตำรวจก็พบว่าเขาไม่ใช่ตำรวจ แต่เป็นนักโทษที่ปลอมตัว เธอจึงได้เห็นศพตำรวจตัวจริงท้ายรถ เธอจึงรีบเรียกหาผู้จัดการโรงแรมและคนขับรถแต่ก็ไม่พบใคร และแล้วตำรวจตัวปลอมก็ได้มาพบเธอ แต่ผู้จัดการโรงแรมก็ช่วยไว้ได้ทัน ตำรวจตัวปลอมก็คว้าปืนยิงผู้จัดการโรงแรม แล้วไล่ยิงตามสาวขายบริการ และแล้วเธอก็ได้มาพบกับคนขับรถ เขาบอกให้เธออยู่ที่นี่อย่าไปไหนนะ จากนั้นเขาทั้งสองก็ได้เจอกันและยิงกันตาย ตำรวจตายทันที ส่วนคนขับรถนั้นบาดเจ็บสาหัส หญิงสาวขายบริการรีบวิ่งมาดู เธอร้องไห้เสียใจท่ามกลางสายฝน รุ่งเช้า หญิงสาวจึงขับรถหนีไป กลับมายังฉากที่กำลังถกเถียงกันเรื่องของการฆาตกรรมที่มาจากโรคหลายบุคลิก และผลก็คือยกเลิกการประหารชีวิต และให้เขาอยู่ในโรงพยาบาลจิตเวช แต่ในความคิดของเขาเห็นหญิงสาวผู้มีความสุขอยู่ในไร่ส้ม จู่ๆก็มีเด็กผู้ชายกำลังจะฆ่าเธอ และทุกๆเหตุการณ์ก็เฉลยว่าเด็กผู้ชายคนนั้นนี่เองที่เป็นคนฆ่าทุกคน หมอที่นั่งอยู่ในรถก็ถามเขาว่าเป็นอะไรจึงเปิดที่กัน ฆาตกรจึงฆ่าคนทั้งหมดในรถ และหนังก็จบลงค่ะ คาดไม่ถึงจริงๆเลยนะคะ คนที่อ่อนแอที่สุดอาจจะเป็นคนที่อันตรายที่สุดก็เป็นได้ หากใครรับชมผ่านทาง Facebook ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือหากใครที่รับชมผ่านทาง YouTube ฝากกดกระดิ่งและกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา O2 Studio ด้วยนะคะ ดูหนังเต็มเรื่องได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะคะ